สวัสดีค่ะที่นี่ช่องแสงทองพารวยนะคะน้องวันนี้จะพา
คือกันเริ่มแล้วนะชั่วโมงชั่วโมง
พี่น้องและท่านผู้ชมมา
ทำไม
ขอโชคขอลาภที่แม่ตะเคียนทองยืนต้นนะคะ อายุประมาณร้อยกว่าปีนะคะพี่น้อง อาจารย์ชื่นมาทำพิธีนะคะ
สดๆเด้อพี่น้องมื้อนี้
ไล่สดมัน
ครับ
อืมปัด
สาธุสาธุสาธุอ่ะใครเข้ามาแล้วพิมพ์สาธุสาธุแล้วก็แชร์กันไปนะครับ
มา เอาเลขเด็ดครับพี่น้องครับอาจารย์สื่อเนาะ
วันนี้
อืมเอาเลขเด็ดกับอาจารย์ชื่นวันนี้
อาจารย์ ชื่น
ที่แม่ตะเคียนทองยืนต้น
ขอโชคกับแม่ตะเคียนทองยืนต้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งเลยนะ
แม่ตะเคียนทองครับพี่น้อง
โทรศัพท์ตัวใดบอกเอามาพี่เลย
เดี๋ยวเราลุ้นไปด้วยกันนะคะ
ที่ก็สัตว์ ของเอาขาวจะของมอที่สัตว์เหียงว่ะ แบบธรรมชาติเลย
ได้เงินแสนเงินล้านเลย
ครับ
ขอหวย
มองนี้พึ่งมาขอแมันบ่ครับ
แม่นครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่มาเนาะมองนี้เนาะ
แมนค่ะ
ตัวนี้คือบ่ทันมีไผมาแตะต้องเลย
แม่นครับแล้วก็จะมีอีกต่อต่อไป
แล้วก็จะมีอีกต่อๆไปนะครับ
สามงวดสี่งวดซ้อน
อืม
ตัวเลขตัวโซ่เลย
อีกตัวหนึ่ง
เห็นหุ่มมันแน่ นี่นี่โทรศัพท์เจ้าไม่ใช่ทาง มาเบิ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เอฟ ซีครับเข้ามาแล้วก็ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับ
เพิ่นสิได้เลขตัวไหน
เดี๋ยววันนี้จะได้เลขอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันเด้
เพิ่นกำลัง ซื้อกับเจ้าแม่ตะเคียนอยู่นะครับ
อ
อืม แสงขึ้นหน่อยเดี๋ยว
หกสี่
ฮะ
นะ
ห้าหกสี่
ได้แล้วบ่ครับ
หกสี่
อืม
หกสี่
หกสี่
หกสี่ค่ะ
คือว่าหกสี่เนาะอันนี้เนาะ เพิ่นบอกบ่ครับ
ได้แล้วหกสี่
บอก
โอ้
อืม
บอกเลยหกสี่
อืม
อืม
โอ้
หางเดียวนี่บ่ครับ
สามตัว
หนึ่งสาม
ฮะ
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
หนึ่งสามกับหกสี่
ข้างล่าง
หนึ่งสาม
หนึ่ง
ข้าง
หก
หกสี่กับหนึ่ง
ล่าง
สี่
สาม สามตัวเลยครับ
ครับ
บ่ได้
บ่ได้
หกสี่หนึ่งสาม
หกสี่กับหนึ่งสาม
หกสี่กับหนึ่งสาม
ครับพี่น้อง
หกสี่กับหนึ่งสามนะคะ
แม่ตะเคียนบอกเลยเด้อพี่น้อง
แม่ตะเคียนบอกเลยค่ะพี่น้อง
หกสี่กับหนึ่งสาม
เพิ่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิขอ ขอผ้าสินเด้อ
ขอผ้าสิ้น
อืม
ผาซิน
เออเออ
ถ้าถูกงวดนี้แม่นบ่คะ
ผ้าแบบสบายแบบเสียงน่ะนะ
โอ้
ผาเบียง
ครับ
อืม
อืม
โอ้ยบ่หยังมันบ่หยัง
ผ้าเบี่ยงมามัดให้เพิ่นบ่ครับ
ให้แต่มันเข้าเอานะ
บ่แบบไอ้
เป็นชุดเลยบ่คะ
เออเป็นสูตรนะ
อ๋อค่ะ ชุดไทยจั่งซั้นบ่
อ๋อชุดไทย
กับพวก ตลับแป้งเพิ่น
ค่ะ
ตลับแป้ง
อืม
อืม
ขอชุดไทยก็ตลับแป้ง
ขอ
อืม
อืม
สุดไทยครับตลับแปลงพี่น้อง
ครับ
เออ
เอาอาจจะมันเขาเนาะ
มีมีระบุสีบ่คะ สี
อันใด
ไอ้ชุดอะค่ะ
เพิ่นอยากได้สีหยังครับ
เพิ่นจะได้สีหยังคะ
เพิ่นบ่ได้บอกสี
โอ้บ่ได้บอกสีเนาะ
อ๋อ
เออ
อืม
เพียงแต่เพิ่นขอ
อืม
ครับผมได้ครับให้
เพิ่นซื้อหยังเนาะถามซื้อเพิ่นเบิ่ง
บ่ได้ถามชื่อเพิ่นซ้ำเพิ่นมาเพิ่นก็เพิ่นก็บอกว่า ไอ้ เพิ่นเลยบอกเพิ่นบอกแล้วเพิ่นก็เลยว่า คันถือสิให้อิหยังเพิ่น
อืม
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 ก็เลยบอกว่าสิให้ผ้าสิ้น
จ้ะ
ใส่ผ้าซีนเนาะ
เออ
ผ้าซีนกับตลับแป้ง
ผัดบ่ได้ถามชื่อเพิ่นซ้ำ
อืม
สุดสุดแต่งโต
อืมกับตลับแป้งเพิ่นว่า
อืม
อืม
ก็บ่ฮู้คือกันเด้ตลับแป้งมัน
มันคือหยัง
แบบใด
ต้องถามผู้หญิงมันแหละ
ของผู้หญิงนะ
เออ
จ้ะ
เออ
รับแป้งเนาะ
ตลับแป้งลิปสติกกระจกไว้จั่งซั้นแหละเนาะ
เออสุด
แม่นหวีซั้นเนาะ
ครับหวี
สุดแต่งโตเนาะสุดแต่งกาย
เออซื้อแต่งตัว
แม่น
เออเอา ให้ปังปัง
เขาพิมพ์เขาพิมพ์ใส่หน้าจอ
หกสี่กับหนึ่งสาม
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
ครับหกสี่หนึ่งสามเด้อพี่น้อง
โอ้เว้าง่ายเนาะเจ้าแม่ตะเคียน
อ๋อมันสามตัวเพิ่นเพิ่นบ่ให้
โอ้สาม
บ่ให้
เออ
โตบอกให้พี่น้อง
เพิ่นให้แต่สองตัว
ให้สองตัว
ครับ
อืม
หกสี่กับหนึ่งสามนะครับ
ก็ที่ปากกามาเขียนเลย
บ่มีกระดาษคือบ่มี
อืม
เดี๋ยวไปสรุปอายุ
รู้อยู่นี่
ฮะ
อ่ะพี่น้อง
เพิ่นย้ายเพิ่นออกจากต้อนนี่เด้
โอ้
เพิ่นย้ายมาอยู่นี่บ่ครับ
อืม
ยายมาอยู่นี่ก็อยู่
อืม
แต่ก่อน
อุดมสมบูรณ์
แต่ก่อนอยู่ ทางไหนทางนี้ละเพิ่นว่า ประมาณในต้อที่เขาเอาขึ้นมา
จ้ะ
อืม
แต่วันนี้เอาไป อันเอาแก่พระ
ใส่
เพิ่นก็เลย มาฮอดเพิ่นว่าอยู่ทางนี้ก็ว่า เรากกบ่ใหญ่ดอกเพิ่นว่า
จ้ะ
ก็บ่เคยเห็น
อืม
อืมอ๋อ
<chuckles>
ว่าอาจารย์บ่ท่านเคยเห็นแม่นบ่
โอ้
บ่บ่
แต่ว่าเพิ่นว่าอยู่ฝั่งนี้มีแท้
อืม
นี่เพิ่นว่า
อืมก่อนออกจากเฮือนน่ะนะ
เออเพิ่นว่าอยู่ทางนี้
อืม
เออ
แต่ก็บ่เคยเห็นก็บ่เคยเข้ามาทางนี้นำ
อ่า
จ้ะ <chuckles>
โอ้แสดงว่า เอ่อเพิ่นซื้อให้
แสดงไปเสื้ออาจารย์ตั้งแต่อยู่อยู่เถียง
ครับ
แต่อาจารย์มาหอด
อืม
อืม
บอกว่าอยู่ตั้งผีอาจารย์บ่เคยมาตั้งผีบ่เทือเนาะ
บ่บ่เคยเข้าเลยแหละ
อืม
โอ้บ่เคยเข้ามาแต่ว่าโหมีต้นตะเคียนเนาะ
แต่เพิ่นเพิ่นสิขึ้นมาทางนี้
อืม
อืม
เอาพี่น้องเฮาก็อย่าลืมเด้อหกสี่กับหนึ่งสามได้อพี่น้อง ผมมีกระดาษเขียนซ้ำพี่น้องเอ้ย เบาที่ลืม
ไอ้
แล้วพี่น้องเพิ่นจำเอาได้อยู่ดอก
เออจำมาเด้อพี่น้อง
ให้พี่น้องจำเอา
ฟังปุ๊บเขียนไว้เลย
มือมืออื่นมาเบิ่งก็ได้อีหลี
หืม
อืมไปไกลเลย
มืออื่น
มีอยู่บ่
สิขึ้นอยู่
สิขึ้นอยู่
โอ้จะคืนอยู่พี่น้อง
ครับอยู่
อืม
โอ้จะคืน
อืม
ผู้อยู่ไกลเนาะ
อยู่พี่น้อง
จ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิมาเบิ่ง
อืม
อ๋อบ่ได้ขึ้นเดี๋ยวนี้แม่นบ่
อ๋อครับ
มันบอกว่าเลยเนาะ
อืม
หกสี่กับหนึ่งสาม
หกแต่ว่าเขียนไว้อยู่ดอก
สี่กับหนึ่งสาม
หกสี่กับหนึ่งสามพี่น้องเขียนไว้เขียนไว้
ก็
กระดาษกับอะไรเอามา อยู่ในป่าในดงนี่นี่
ไปเพิ่นเขียนให้แล้วเพิ่นบ่เขียน
เบาทีบ่เตรียมพร้อมเลยเบาที
ครับ
มันถือโกซื้อเนาะองค์หนึง
<laughs>
ติดโก้ซื่อๆ
อ่ะสรุปแล้วเนาะ
สรุปแล้ว
ครับ
ได้เลขก็คือหกสี่กับหนึ่งสาม
ค่ะ
อืม
ครับ
แม่ตะเคียน
อาจารย์
ที่มาขอครั้งแรก
ครับ
อยู่ริม
อืม
ห้วยริมหนองหม่องนี้เนาะ
ครับ
เป็นริมห้วยแหละ
ครับ
หกสี่กับ
ครับ
หกสี่กับหนึ่ง
หนึ่งสามเด้อพี่น้อง
หนึ่งสาม
สาม
อืม
อาจารย์
ผมมีกระดาษ
อาจารย์ชื่น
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 นะครับ
อาจารย์ชื่น เมืองศรีสะเกษ
เพิ่นเมื่อไหร่บอกครับ
เพิ่นบอกแล้วเพิ่นก็ไป
บ่
บอกแล้วก็ไป
มาเร็วไปเร็วเนาะ
อาจารย์ชื่น
อ๋อมาเร็วเคลมเร็ว
เมืองศรีสะเกษ
<laughs>
ครับอ่ะ
ครับพี่น้องเป็นครั้งแรกเนาะมาต้นตะเคียนต้นนี้เนาะ
อ่ะก็ขอบคุณ
ครับ
ฟังเลย
แม่นครั้งแรกค่ะ
ครับ
หกสี่หนึ่งสามขอบคุณอาจารย์หลายเด้อครับ
ปังๆเด้อพี่น้อง หกสี่หนึ่งสามครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
เด้อ
ผม
อาจารย์ชื่นค่ะเฮงๆปังๆนะค
เชิญชื่นนะครับ
หกสี่หนึ่งสาม
ะ